เขาอยากจะมาหยิบยื่นความช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับคุณด้วยนะ ตีในแง่ดี Six of Pentacles ตั้งแต่แรกที่เปิดมาใบที่2นะคะ เอามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์ คืนนี้เขาดูจะคิดถึงคุณนั่นแหละ แต่ดูแนวโน้มสิว่าถ้าคุณไปต่อกับคนนี้แล้ว Seven of Pentacles เห็นไหม เขาจะลงทุน เขาเป็นคนชอบลงทุน หรือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่น่าลงทุนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เป็นคนที่น่าลงทุนในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอยากลงทุนในความสัมพันธ์นี้ 7 เหรียญ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินไปต่อนะคะ ไม่อยากให้คุณจบกับเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างถ้าตัดสินใจอะไรเลือกอะไรแล้ว เขาจะเชื่อมั่นในตัวเอง King of Swords นะคะ เขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่พูดคำไหนคำนั้นนะ โอ้โห แล้วค่อนข้างดุด้วยนะ King Sword Page Sword คุณดิวกับคนที่อีโก้ แล้วก็คำพูดเขานี่ เขาไม่ได้เป็นคนพูดแบบพูดลอยๆ พูดอะไร พูดแบบว่าเหมือนจับใจความไม่ได้ หรือพูดอะไรที่มันแบบเลื่อนลอย ไม่มีไม้หลักปักเลนอ่ะ เคยได้ยินไหมไม้หลักปักเลน โอ้ คำโบราณมากเลย <laughs> ไม้หลักปักเลนบ่งบอกอายุเลยเด้อ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงต่อนะ เขาคิดถึงคุณแล้วยัง โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ กำลังดีอยู่เชียว Energy มีหนึ่งคนในที่นี้เสียใจ คุณหรือเปล่า คุณหรือเขา เขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขาไม่รู้อะ8 ดาบนะ8 ดาบนะคะ เห็นชัดไหมภาพมันไม่โฟกัสเลยนะ8 ดาบ Eight of Swords นะคะ แล้วก็ Five of Cup มีคนในที่นี้หนึ่งคนในที่นี้ในความสัมพันธ์นี้ไม่คุณก็เขารู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ คุณหรือเปล่าไปทำให้เขารู้สึกเสียใจ คุณหรือเปล่าที่ไปบล็อกเขา คุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน แล้วคุณก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะมีคนคุยหลายคน คุณไม่อยากจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขา นั่นกรณีเคสที่1นะ ที่เป็นความรู้สึกของคุณที่เห็นจากหน้าไพ่ ความรู้สึกของเขา เขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนรักอิสระ เป็นคนเจ้าชู้ ไม่อยากจริงจัง ยังไม่พร้อมจริงจังกับเขาหรือเปล่า เพราะเขารู้สึกว่า energy เหมือนเขาโตกว่าคุณมาก ๆ เลย ทั้งฐานะ ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งความคิด แล้วก็ทั้งวัยวุฒิเขาแก่กว่าคุณอะ นะ แล้วก็อาจจะต่างกันต่างเชื้อชาติศาสนาด้วยนะ ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนไม่เข้าใจกันอะ energy เหมือนแบบ เขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายคุณ ส่วนคุณก็ไม่มีเวลา คุณก็อยู่กับเพื่อนร่าเริงสดใส energy คุณอะไม่ได้คิดมากอะไรเลย หรือสลับกัน energy ของเขาอาจจะไม่ทุกข์ร้อน อาจจะไม่คิดมาก เพียงแต่แอบส่องคุณอยู่ไกลๆ แต่เขาเนี่ยอาจจะบล็อกคุณด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้แหละ อาจจะบล็อกเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งก็เลยไม่อยากคุย ก็เลยบล็อกคุณไปก่อน ไม่อยากให้คุณมารับรู้ว่าเขาต้องทำงานจนไม่มีเวลาคุยกับคุณ หรืออันนั้นเนี่ยดีเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่คิดเสร็จแล้วทำให้คุณเป็น Five of Cup Five of Cup ก็คือ5ถ้วยเนี่ยก็คือคุณรู้สึกผิดหวังกับการกระทำของเขา เขาอาจจะบล็อกคุณนะ ปิดกั้นคุณไม่ให้คุณรู้เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับตัวเขา Four of Swords เห็นไหม ใต้สำรับมันชัดเจนว่ามีหนึ่งคนในที่นี้หรือความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่งกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะสี่ดาบนะคะ เขาป่วยหรือเปล่า หรือไม่ก็ตัวคุณป่วยหรือเปล่านะคะ เนี่ย แปลกใจเจงเจง ก็ฉันไม่เคยมาก่อน